ฝากความหวังอะไรกันไม่ได้แต่พลเอกประยุทธ์ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า หลังจากวันที่ 23 สิงหา ทุกจังหวะย่างก้าวท่านเนี่ยคือนรก ท่านไม่รู้ตัวเลยท่านแจกตังค์ในคนด่าแม่กันทั้งบ้านทั้งเมือง ให้คนไทยใช้เงินวันละ13 บาท สติดีอยู่หรือเปล่า นะครับให้ใช้2 เดือน61 วันวันละ13 บาท คือถ้าให้แบบนี้เนี่ยนะครับอย่าให้ดีกว่าไหม มันทุเรศอ่ะ คุณกินข้าววันละเท่าไหร่คุณใช้ชีวิตวันละเท่าไหร่ มาแบ่งให้ประชาชนวันละ13 บาทเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นความทุเรศทุรัง นะครับทหารปีก็วันละไม่วันประมาณ2 บาท นะครับ คนสติดีมันคิดแบบนี้ไม่ได้ยกเว้นว่าคนมันถึงคราววินาศกันเต็มทีแล้ว
หมายถึงว่ากลุ่มก็จะขับเคลื่อนต่อไปถ้าเกิดว่า 23 สิงหาแล้วยังอยู่ต่อยัง
คือประเด็นของเราคณะขนาดนี้ความจริงใหญ่กว่าประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะประยุทธ์เนี่ยนะครับพ้นวันที่ 23 สมมุติว่าพ้นเนี่ยประเทศไทยเรายังเจอวิกฤตจากภายนอกและภายในอยู่นะ ประยุทธ์ไม่พ้นประเทศไทยก็ยังเจอวิกฤตกันอยู่ดี วันนี้เนี่ยนะครับเป้าหมายของคณะหลอมรวมประชาชน นะครับคือการชำระล้างแผ่นดินให้มีการแก้ไขประเทศในทุกปัญหารากกันอย่างแท้จริงไม่ใช่เนี่ยนะครับเป็นลมลวงนะครับเช่นคำว่าปฏิรูปประเทศซึ่งไม่เคยปฏิรูปอะไรเลย นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวนะครับไม่ว่าการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันก็เลือกที่จะปราบและเว้นที่จะไม่ปราบ รวมกระทั่งการซื้อสสในสภาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งประเทศอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับได้รับการคุ้มครอง นะครับดังนั้นสภาพประเทศเหลวแหลกในท่ามกลาง ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอันแสนสาหัสนี้เนี่ยคณะหลอมรวมประชาชนเราจะปล่อยผ่านเลยไม่ได้ เพราะเนี่ยนะครับถ้าเราไม่คิดแก้ไขปัญหาชาติเราก็เตะหมูเข้าปากหมาแล้วต้องตามไล่ไปเตะหมาและหมูก็ยอมมารองรับเข้าปากหมูอีกทีหนึ่งโดยไม่เคยถึงมือประชาชนแม้แต่เพียงครั้งเดียวคือประชาชนก็อ้าปากค้างนะครับเตะหมูเข้าปากหมาตามไปเตะหมาก็เข้าปากหมูประชาชนก็อ้าปากค้างทุกครั้งคราวไปครั้งนี้เนี่ยนะครับจะไม่เตะหมูเข้าปากหมาแต่ว่าจะให้เข้าประชาชนนะครับจะได้รับการแก้ไขปัญหาชาตินะครับรวมกระทั่งเนี่ยนะครับการขายแผ่นดินเนี่ยนะครับ1 ไร่ให้คนต่างชาติ วันนี้ต่างชาตินี่มาซื้อโรงแรมเนี่ยนะครับรีสอร์ทเต็มไปหมดอยู่แล้ว ต่างชาติเป็นเจ้าของธนาคารเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว คนไทยเป็นหนี้ธนาคารเนี่ยนะครับถูกยึดบ้านวันไหนก็ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต่างชาติที่เป็นเจ้าของธนาคารวันหนึ่งยึดที่แล้วมาขายคนต่างชาติ เราจะมีรัฐซ้อนรัฐเต็มกันไปหมดคิดได้ยังไง ไอ้นี่ยิ่งกว่าขายชาติขายแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเป็นทาสก็คือการยอมทำตามทุกอย่างแม้กระทั่งการจะเลือกซื้อแก๊สซื้อน้ำมัน เรายังเลือกประเทศราคาถูกยังไม่ได้เลย มีหนำซ้ำนี่นะครับเรายังมาจ่ายเงินกินเปล่าให้กับโรงงานที่ไม่เคยเดินเครื่องเลยเนี่ย12โรงเดินเครื่อง6โรงอย่างเงี้ยแล้วเราต้องจ่ายนะครับให้กับโรงที่ไม่เดินเครื่องเลยนายทุนก็รวยเอารวยเอาประชาชนก็จน จนลงจนลงไอ้นู่นก็รวยขึ้นมันสวนทางแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือความทุกข์ของราษฎรความทุกข์ของประชาชนเพราะฉะนั้นนี่ครับการเคลื่อนครั้งนี้ไม่ใช่เตะหมูเข้าปากหมาให้ใครไม่ว่าหมาตัวไหนเนี่ยนะครับอย่าคิด นะครับว่าครั้งนี้เนี่ยครับอำนาจควรตกถึงมือประชาชนกันสักทีเนี่ย พี่นักข่าวมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ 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 ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ